วันนี้ครูพี่หนามจะบอกความลับของการเตรียมตัวสอบในสนามต่างๆ ค่ะทุกคน ความลับนั้นก็คือทุกสนามเนี่ยมีความยากและความง่ายนะคะ ข้อสอบเนี่ยจะออกเลเวลที่มีทั้งง่ายและปานกลางแล้วก็ยากค่ะทุกคน ดังนั้นเนี่ยทุกคนจะต้องเตรียมตัวหมดเลย เนื้อหาต้องแน่นค่ะ คอนเทนต์ต้องได้ แต่จะเตรียมตัวยังไงต้องเรียนแบบเข้าใจก่อนนะคะ เข้าใจซ้ำๆจนจำได้ค่ะ ไม่ใช่จำอย่างเดียวนะคะ มันจะเอาไปประยุกต์ใช้อะไรไม่ได้เลยเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้นะคะ ข้อสอบไม่ได้ออกแค่ความจำค่ะ ข้อสอบให้เรานำความจำเนี่ยมาประยุกต์ใช้ค่ะทุกคน แล้วสนามไหนเนี่ยมีระดับความยากที่สุดคะทุกคน ก็คือมีปริมาณของข้อสอบยากๆเนี่ยเยอะต้องคิดวิเคราะห์เยอะซับซ้อนมากนะคะครูพี่หนามให้ biocontest เลยค่ะ biocontest เนี่ยเป็นสนามที่ออกข้อสอบสัดส่วนของความยากเนี่ยเยอะเหมือนกันต้องคิดวิเคราะห์แล้วก็เนื้อหาเชิงลึกค่ะ แต่ตัวอีกตัวหนึ่งนะคะที่คิดว่ายากเหมือนกันก็คือ NETSAT ค่ะ NETSAT เนี่ยมีข้อสอบที่เชิงลึกต้องแบบเหมือนเรียนปีหนึ่งเลยนะคะ เหมือนเรียนแบบว่า bio ปีหนึ่งแบบนี้ก็จะมีความลึกความยากอยู่นะคะ นักเรียน ดังนั้นเนี่ยจะแต่สัดส่วนน้อยค่ะนักเรียนต้องเตรียมตัวเนิ่นๆเนาะเอาพื้นฐานชีวะเอาพื้นฐานของมปลายเนี่ยให้แน่นเลยค่ะ แล้วก็สอนอค่ะสอนอค่ายหนึ่งเนี่ยยังไม่ยากเท่าไหร่นะคะ ใช้พื้นฐานความรู้ของมปลายไปประยุกต์ใช้ได้ แล้วก็จำเพิ่มเติม ให้มีความลึกขึ้นนิดนึงค่ะ ส่วนตัว ไอ เจ เอส โอ เนี่ยง่ายอยู่ เพราะว่าเป็นของน้องมอต้นนะคะ น้องมอต้นที่กำลังเตรียมตัวสอบเนี่ยสามารถติว ไอ เจ เอส โอ ได้นะคะ เป็นชีวะโอลิมปิกเหมือนกันเนาะ ระดับมอต้นแต่ใช้ความรู้มปลายก็ยากสำหรับมอต้นนะ ถ้าถามว่ามอต้นเนี่ยยากไหมยากค่ะ เพราะว่าออกเนื้อหาลึกของมปลายใช่ไหมมันก็จะขยับไปเนาะ ของมปลายก็ออกของมหาลัยใช่ไหมคะ เออ มันก็จะยากๆขึ้นนิดนึงเนาะ เป็น step นะคะ สวช สวช เนี่ยยากตรงที่มันรวมเป็นวิทย์ค่ะ ฟิสิกส์เคมีชีวะนะคะ ถ้าใครเก่งแค่ชีวะอาจจะแบบไม่ค่อยได้ฟิสิกส์ไม่ค่อยได้เคมี ก็มาลงคอร์สกับพี่หนามได้นะคะ มีครูพี่ลูกไม้กับครูพี่ฝนนะคะ ช่วยกันสอนนะคะ แล้วก็ A level ค่ะ A level เนี่ยครูพี่หนามคิดว่าเนื้อหาไม่ได้ยากมาก แต่ว่าทุกข้อเนี่ยวิเคราะห์เยอะเหมือนกันนะคะ ต้องใช้การคิดวิเคราะห์ค่ะ ฝึกข้อสอบเยอะๆนะคะ แล้วก็อ่านหนังสือเตรียมตัวสอบกันนะ ถ้าเราแม่นคอนเทนต์แล้วเราได้ฝึกการคิดวิเคราะห์เยอะๆครูพี่หนามเชื่อว่าเราผ่านทุกสนามได้แน่นอนค่ะ เตรียมตัวเนิ่นๆนะคะ อย่าแบบไปรอใกล้ๆค่ะ ทุกคนจะอ่านไม่ทัน เพราะชีวะเนี่ยเนื้อหามันลึกและเยอะมากๆค่ะ ทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็สามารถกดแชร์เพื่อนๆนะ แล้วก็ใครอยากลงคอร์สติวก็มาลงคอร์สกับพี่หนามได้ค่ะ คอร์สพี่หนามมีหลากหลายมากๆค่ะ ทุกคน ไม่ว่าจะเป็น สวช A Level ไอ เจ เอส โอ นะคะ สอวน นะคะ หรือว่า biocontest ค่ะ ใกล้สอบแล้วมาลงคอร์สกันค่ะทุกคน